ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกรนะฮะประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะฮะจะมีการเปิดการเรียนการสอนนะครับนะในวันอาทิตย์นะฮะที่ สอง พฤศจิกายนนะครับนะหลักสูตร ห้า เดือนเดือนละ หนึ่งพัน เรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับก็เรียนกับอาจารย์ผมอาจารย์วิทูลบุญใจศรีแล้วก็อาจารย์นุ่นอาจารย์กันค่าเรียนเดือนละ หนึ่งพัน นะครับนะก็เอ่อเขาเรียกสแกนนะฮะ เอ่อ คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับนะท่านที่สนใจนะครับนะก็จะมีเรียนทุกวันอาทิตย์นะเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้า อันนี้เบื้องต้นนะครับแล้วก็ สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยสำหรับเอ่อภาคพยากรณ์ที่ที่มีความรู้แล้วนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อไปได้เลยนะครับนะอ่ะนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับชาวราศีมังกรจะมีดาวประจำตัวคือดาวพระเสาร์นะครับเราจะเรียกว่าตนุโอ้โหนะฮะตนุคือตัวเราเนี่ยตัวเราไปไหนปรากฏว่าตัวเราไปอยู่ในราศีกุมดีไหมดีนะ เพราะในราศีกุมเนี่ยเป็นเรือนแห่งการเงินหรือแก้วสารพัดนึกของเรานะครับก็เลยส่งผลให้ชาวราศีมังกรหลายๆท่านนะครับนะที่ไปข้องแวะเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้ทองเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับได้ได้แบบได้หลายเท่าเลยอ่ะอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ศักยภาพของแต่ละคนด้วยนะอยู่ที่พื้นดวงของแต่ละคนด้วยแต่ว่าภาพรวมเนี่ยการที่ตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินเราจะมีความผูกพันเกี่ยวเรื่องของการเงินไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งเรายังมีเวลาถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหกเก้านะที่ส่งผลให้ชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับจะมีในเรื่องของการเงินการทองเข้ามานะครับแต่ว่าเราจะได้หรือเราจะเสียอันนี้อยู่ที่พื้นดวงของแต่ละคนเลยนะครับแต่ว่าโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะดีของชาวราศีนะครับมังกรมากๆเพราะคุณมีดาวเสาร์ นะครับกับราหูเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกัน นะครับเขาเป็นคู่มิตรแบบยอมตายถวายชีวิตให้เลยรักกันมากนะครับและเมื่อดาวเสาร์ราหูอยู่ด้วยกันเขาเรียกว่าเกิดโชคเทวฤทธิ์เป็นคู่มิตรใหญ่จะส่งผลให้ชาวราศีเนี่ยจะมีความโชคดีนั่นเองนะครับนะอ่ะนะครับราหูนะฮะเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุมกับบ้านตัวเองในรอบสิบแปดปีสิบแปดปีจะกลับมาอยู่ตำแหน่งเนี้ยหนึ่งครั้งนะครับและจะอยู่ตรงเนี้ยนะครับถึงหนึ่งปีครึ่งก็เลยส่งผลให้ชาวราศีมังกรเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับทำเกี่ยวเรื่องของธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองอะไรประมาณนี้ถ้าไม่ได้ประมาทเลินเล่อเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะนะครับเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำเป็นจังหวะที่ดีนะครับได้เงินได้ทองมาต้องรู้จักบริหารเงินให้ดีดาวราหูเป็นดาวบริหารการเงินนะครับนะถ้าเกิดว่าเราบริหารการเงินดีนะเราก็จะประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับมีความรู้สึกว่าโหเงินมันมาง่ายแล้วคุณใช้ง่ายเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่า ต้องระมัดระวังนะฮะเพราะว่า จังหวะคนเราเนี่ยนะมันมีขึ้นมันมีลงนะครับการที่เราได้มีโอกาสมาดูดวงนะครับนะถึงแม้มันจะเป็นสาธารณะไม่ได้ส่วนตัวก็เถอะนะครับนะอย่างน้อยเราก็รู้ว่าเรายังมีโอกาสที่จะหาเงินหาทองเพราะฉะนั้นแล้วนะครับมีการแบ่งเงินแบ่งทองเนี่ยนะครับเก็บบ้างลงทุนบ้างอะไรบ้างนะครับนะอย่าไปใช้จ่ายอะไรที่มันสุรุ่ยสุร่ายโดยไม่ เอ่อเขาเรียกไม่มีการวางแผนนะมันจะเสียโอกาสดาวศาสตร์เดินดีแล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับตัวเราก็วิ่งเข้าไปหาเงินดาวเจ้าเรือนการเงินก็เป็นเกษตรที่แปลว่ามั่นคงแล้วดาวเสาร์ราหูเป็นคู่มิตรเกิดโชคเทวฤทธิ์นะครับโอกาสไม่ได้มีง่ายๆนะครับนะสิบแปดปีจะมาครั้งหนึ่งนะฮะยังไงต้องรู้จักเก็บเงินนิดนึงนะฮะแล้วคุณจะประสบผลสำเร็จแล้วในราศีสิงห์คุณไม่มีอะไรเล็งเลยนะฮะไม่มีอะไรส่งกระแสเลยเนี่ยเป็นช่วงที่ชาวราศีมังกรเนี่ยโหเงินไหลกองทองไหลมาอุดมสมบูรณ์เจริญก้าวหน้านะครับร่ำรวยเฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันเลยนะก็เอาใจช่วยนะครับนะสำหรับชาวราศีมังกรขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกท่านเลยนะครับนะเสาราหูก็เสวยเพชฌฆาตฤกษ์ด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับนะ พระราหูเนี่ยเสวย หนึ่งถึงแปด นะครับแต่ว่า ราศีกุมเนี่ยนะครับช่วงวันที่เก้าจนถึงวันที่สามสิบเนี่ยเริ่มเข้าฤกษ์ดีแล้วเขาเรียกว่าเทวีฤกษ์นะครับนะพระราหูเนี่ยเขาจะเดินย้อนถอยหลังมาอย่างนี้นะนะครับพอเข้าเพชฌฆาตแล้วก็จะถึงมาเทวีนะก็ถือว่าเป็นจังหวะดีนะฮะตั้งแต่วันที่เก้าถึงสามสิบเข้าเทวีก็เงินเนี่ยจะได้มาง่ายกว่าปกติอีกนะครับนะก็ถือว่าดีจริงๆนะอ่ะต่อไปครับ ดาวพฤหัสโยกย้ายแล้วนะครับนะก็ดีสำหรับชาวราศีมังกรจริงๆนะครับ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมีนเราจะเรียกนะครับนะว่าภพสหชะที่แปลว่าเพื่อนฝูงสังคมนะครับคนสนิทคนใกล้ชิดเพื่อนฝูงสังคมไปไหนปรากฏว่าเพื่อนฝูงสังคมไปอยู่นะครับในราศีกรกฎได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับก็จะเป็นมีเกณฑ์นะที่ชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับตามความหมายดาวเลยแล้วกันเนาะพฤหัสแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนมีความรู้เป็นคนมีองค์ความรู้เรามีเกณฑ์นะฮะที่จะมีเพื่อนร่วมงานหรือจะมีคนที่รู้จักหรือจะมีใครก็แล้วแต่จะเป็นนักปราชญ์เมธีเป็นผู้รู้ลึกเป็นผู้รู้จริงนะครับสามารถช่วยเหลือคุณนะครับเข้ามา ร่วมมือกันทำบางสิ่งบางอย่างเป็น partner ทำธุรกิจธุรกรรมหรืออะไรยังไงก็ได้หมดเลยอันนี้ก็ถือถือว่าโอเคสำหรับคนที่ถ้าจะเกี่ยวเรื่องความรักจะเป็นช่วงที่แฟนของคุณจะมีเหตุและมีผลมากขึ้นสามารถคุยกันในเรื่องของตรรกะความจริงนะครับนะบางคนเนี่ยหาโอกาสมาตั้งนานโอ้โหแฟนนี่ช้อปปิ้งแหลกเลยนะช็อปแหลกเจอนู่นเจอนี่ช่วงนี้คุณคุยด้วยเหตุผลได้นะว่าอ่ะเราต้องเก็บเงินทำนู่นทำนี่คุณก็ทำการลดในเรื่องของการช้อปปิ้งนิดๆหน่อยๆหรือเรามีแฟนเป็นผู้ชายนะครับก็บอกเขาว่าเออคุณเลิกเอ่ออะไรนะเลิกกินเลิกเที่ยวเลิกดื่มหรือดื่มให้มันน้อยลงเนี่ยนะจะเป็นช่วงที่เขาแฟนอ่ะเขาจะมีเหตุผลเขาจะเข้าใจในลักษณะของเหตุผลนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเนาะนะครับนะลองดูนะครับคุยกันด้วยเหตุเพราะดาวพฤหัสเนี่ยนะครับตำแหน่งเนี่ยที่เล็งลัคนาเนี่ยนะครับเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับแล้วได้ตำแหน่งมหาอุดอย่างนี้ด้วยเนี่ยเลยส่งผลให้ชาวราศีมังกรผมมองว่า ชีวิตคู่ของชาวราศีมังกรช่วงช่วงนี้นะฮะนะก็สามารถคุยกันด้วยเหตุและผล สามารถวางแผนชีวิตระยะยาวกันได้นะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับในเมื่อดาวเดินมาดีแล้วเนี่ยหาโอกาสนะครับปรับความเข้าใจคุยกันนะครับเพื่อจะวางแผนทำนู่นทำนี่อะไรก็ว่ากันไปนะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับดาวพฤหัสบดีนะครับก็เสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะครับนะก็แต่ว่าท่านเดินถอยหลังนะเขาเรียกว่าเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่แปดนะครับพฤศจิกายนเป็นต้นไปคำว่าเดินถอยหลังก็คือเดินพักนะแทนที่จะเดินไปข้างหน้าใช่ไหมจะเดินย้อนกลับไปเมถุนเนี่ยเขาเรียกว่าเดินพักนะครับก็ส่งผลให้บางครั้งตัดสินใจเร็วหรือตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ละเอียดรอบคอบเท่านั้นเองนะก็ให้ระมัดระวังไว้นะครับอ่ะต่อไปครับ เดี๋ยวเราดูดาวพระศุกร์นะฮะดาวพระศุกร์เป็นดาวเอ่อโทษทีนะครับสำหรับท่านที่มีดาวพฤหัสเป็นกาลีระมัดระวังหน่อยเพราะอีภพเรือนหนึ่งมาจากในราศีธนู นะในราศีธนูเราเรียกว่าวินาศนะครับนะวินาศวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนคู่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ไม่มีคุณธรรมนะครับมีเกณฑ์นะฮะที่จะมีปัญหาเรื่อง เอ่อขาดคุณธรรมนะครับมีลักษณะว่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับหรือบางคนเนี่ย นะครับที่มีอะไรที่แอบซ่อนไว้นะฮะนะปกปิดไว้ก็มีเกณฑ์ที่จะแจ็คพอตนะครับถ้าเกิดในพื้นดวงคุณมีดาวไม่ดีและสัมพันธ์การกินีนะเขาเรียกวินาศอยู่ที่เรือนคู่ก็คือคู่ครองนะครับทำให้มีปัญหาคู่สัญญาทำให้มีปัญหานะครับอะไรประมาณนี้ก็ให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับอ่ะต่อไปครับดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีตุลเนี่ยนะฮะเราจะเรียกว่าภพกัมมะที่แปลว่าการงานกิจการงานนะครับวิถีชีวิตของเราอีกภพเรือนหนึ่งนะครับเป็นในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพปุตตะนะครับที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ลูกหลานบุตรหลานนั่นเองนะครับนะอ่ะ นะครับ ดาวพระศุกร์นะฮะในช่วงวันที่นะครับสี่นะ ช่วงวันที่สี่เนี่ยไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยอยู่ในราศีตุล นะครับเราจะเรียกว่าดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยเราเป็นเกษตราธิบดีนะฮะเกษตรนี่แปลว่ามั่นคงถาวรก็แสดงว่าชาวราศีมังกรคุณจะมีเกณฑ์นะฮะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของกิจการงานต่างๆนะครับงานเนี่ยก็ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงที่มีไอเดียที่ดีมีศิลปะที่ดีจะเป็นช่วงที่ สร้างความสุขได้ดีนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาวสุนทรียภาพเป็นดาวศิลปะเป็นดาวบันเทิงเป็นดาวแห่งความสุขนั่นเองนะครับเมื่อดาวพระศุกร์กลับมาเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยนะครับที่แปลว่ามั่นคงเนี่ยก็เลยส่งผลให้ชาวราศีมังกรนะครับกิจการงานต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปอย่างที่ตัวเองพึงพอใจนะครับนะอารมณ์คล้ายๆเหมือนศิลปินเนี่ยนะฮะก่อนหน้านั้นดาวอาจจะทำให้เราทำงานออกมานี่เดี๋ยวบิดมั่งเดี๋ยวเบี้ยวมั่งนะฮะสมมุติเราอาจจะเป็นศิลปะวาดรูปหรือปั้นนู่นนี่นั่นเนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจสักทีทำแล้วก็ลบใหม่ทำใหม่ปั้นใหม่อะไรใหม่จนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเบื่อเหลือเกินแต่พอดาวย้ายปุ๊บกลายว่าโหคุณทำแบบ ได้แบบเกินมาตรฐานตัวเองถ้าเป็นนักกีฬาก็เหมือนว่าทำลายสถิติตัวเองทำออกมาได้ดีมากนะครับช่วงนี้สำหรับชาวราศีมังกรกิจการงานต่างๆถือว่าเด่นถือว่าเป็นถือว่าปังถือว่าเฮงถือว่าปังเลยนะคุณจะมีความภาคภูมิใจในตัวเองเกี่ยวเรื่องของกิจการงานต่างๆคุณจะได้รับการยอมรับนะครับแล้วคุณจะทำออกไม่ได้ตามเป้าตามสิ่งที่คุณหวังนะครับด้วยความที่ดาวศุกร์เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะฮะเป็นดาวเกี่ยวเรื่องของศิลปะเป็นดาวเกี่ยวเรื่องของการเงินการธนาคารนะพอเป็นเกษตรอย่างนี้นะโอ้โหบอกได้เลยสุดยอดแล้วด้วยความที่ดาวศุกร์เองเนี่ยก็มาจากปุตตะนะครับที่แปลว่าสิ่งใหม่ๆไอเดียจินตนาการเขาเรียกว่าปุตตะมาอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยมันก็จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเทคนิคต่างๆเกิดขึ้น นะครับแล้วก็จะมีความคล่องแวะกับบุตรหลานลูกหลานได้ดีลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับร่วมมือกันทำกิจการงานอะไรต่างๆเนี่ยก็ได้รับ ความร่วมมือต่างๆที่ดีนะครับก็จะเป็นช่วงที่เกี่ยวเรื่องของการงานเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่สรรสร้างอะไรต่างๆออกมาได้ดีมากๆก็มีความพึงพอใจเด่นในเรื่องของการปกครองอะไรต่างๆดีมากๆนะครับอันนี้ยินดีกับชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับเอาละ นะฮะดาวพระศุกร์นะฮะที่อยู่ในราศีตุลนะหนึ่งถึงแปดเสวยเทสาตีนะเป็นเรื่องเดินทางท่องเที่ยวนะครับอยู่ไม่ติดที่นะครับเก้าถึงสิบเก้านี่ดีมากเสวยเทวีเป็นฤกษ์นางพญานะครับก็คือถ้าเรามีความสามารถนี่คนจะวิ่งแวะเข้ามาหาเรานี่แบบนะฮะหัวกระไดไม่แห้งในลักษณะเกี่ยวเรื่องงานนะไม่ใช่เกี่ยวเรื่องอย่างอื่นนะนะครับก็ถือว่าเป็นที่นิยมชมชอบนะครับยี่สิบ ถึงยี่สิบเจ็ดเสวยเพชฌฆาตฤกษ์ช่วงนี้เราจะตัดสินใจได้เด็ดขาดนะครับแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังนะครับจะเป็นในวันที่สิบห้าจนถึงวันที่สิบเจ็ดระมัดระวังหน่อยอันนี้เข้าระวังพิษครุฑนะฮะก็เกี่ยวกับเรื่องของลมลมตีขึ้นลงระวังลื่นล้มนะฮะในช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะครับตกที่สูงอันนี้ก็ระมัดระวังหน่อยนะครับจุดให้คุณสิบแปดถึงสิบเก้าเข้านวางปุเอกอ่าช่วงนี้ดีนะครับจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการงานอะไรดีหมดนะครับก็ถือว่า ยินดีด้วยนะครับหลังจากนั้นดาวพระศุกร์ก็จะทำการโยกย้ายนะครับนะดาวเจ้าเรือนกัมมะไปอยู่ในเรือนลาภะนะฮะเขาเรียกว่ากัมมะก็แปลว่ากิจการงานลาภะก็แปลว่าราผลผลประโยชน์นะฮะก็แสดงว่าทำงานเนี่ยนะครับน้อยนะครับได้ผลกำไรมากหรือทำงานเนี่ยนะเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือทำงานโดดเด่นใครเห็นใครก็ชอบนะครับเป็นที่ต้องตาต้องใจนะอันนี้ก็ถือว่าโดดเด่นนะครับเขาเรียกจะมีเสน่ห์ในลักษณะของการงานนะครับจะมีความโชคดีในวิถีชีวิตนะทำอะไรยังไงก็จะเป็นที่เป็นเป้าสายตาคนในทางที่ดีนะฮะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับอ่ะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับไปลาภะสำหรับคนที่ชอบลงทุนนะครับเกี่ยวเรื่องของการเก็งกำไรต่างๆเล่นหุ้นเล่นทองเล่น silver เล่นสกุลอะไรก็ว่ากันไปนะนะฮะจะบิตคอยจะอะไรก็ สำหรับชาวราศีมังกรเด่นนะครับด้วยความที่ดาวเจ้าเรือนปุตตะที่แปลว่าการลงทุนดอกผลดอกเบี้ยเนี่ยมาอยู่ในเรือนลาภะอันนี้เข้าตำรานะครับก็จะเลยส่งผลให้ชาวราศีมังกรเนี่ยจะมีโชคนะครับจังหวะต่างๆจะเข้าตานะจะทำอะไรยังไงก็จะได้รับการยอมรับนะครับจะมีความโชคดีอันนี้ก็นะครับยินดีด้วยนะครับนะสำหรับแบบเราบ้านๆไม่ได้เรียนเกี่ยวเรื่องของศาสตร์การลงทุนก็อาจจะมีโชคเป็นเศรษฐีใหม่ในวันหวยออกนะครับเห็นเลขเห็นตัวเลขจะมีความเฮงจะมีความโชคดี นะฮะมีเขาเรียกว่าจับยัดใส่ให้เลยเงี้ยแบ่งเบิงบางทีคนเขามีโชคเขาอ่ะอ่ะช่วยแบ่งกันหน่อยอ่ะคนละครึ่งอ่าอ่าได้อีกนะประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละก็ถือว่าก็ยินดีด้วยนะครับนะยินดีด้วยนะครับก็ย้ายไปในวันที่ยี่สิบแปดถึงสิ้นเดือนเลยเสวยเพชฌฆาตเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะครับอ่ะต่อไปครับ ดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธนะ ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกันนี่เขาถือว่าเป็นภพเรือนที่ดี เราจะเรียกภพแห่งความสำเร็จนะฮะเราจะเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือนะฮะแล้วก็อีกภพเรือนในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพอลินะครับอลิก็แปลว่าอุปสรรคอลิแปลว่าหนี้สินอลิแปลว่าความอึดอัดใจอะนะครับเอาในมุมดีนะครับนะก็ต้องบอกว่า ดาว พระพุธนี่นะครับไม่ไปไหนเลยนะฮะสถิตอยู่ในราศีตุลนะครับเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนสุภะไปกัมมะเขาเรียกมีความโชคดี เกี่ยวเรื่องของกิจการงานนะครับมีเกณฑ์เลื่อนยศมีเกณฑ์เลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์ได้รับความไว้วางใจจากเจ้าของกิจการหัวหน้างานมอบหมายงานสำคัญ นะครับให้คุณประสบสำเร็จดาวพุธเป็นดาวธุรกิจการค้าเป็นดาวเจรจาเป็นดาวพูดคุยเป็นดาวเอกสารสัญญานะครับก็เลยส่งผลให้ชาวราศีมังกรนะครับจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของเอกสารสัญญาเกี่ยวเรื่องของการเงินการธนาคารนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่ามีดาวศุกร์ตรงนี้ด้วยก่อนหน้านั้นก่อนย้ายนะนี่เขาอยู่ด้วยกันเลยนะเดี๋ยวเขาเรียกว่าได้คู่ธาตุด้วยคู่ธาตุน้ำด้วยนะฮะนะอยู่ตรงนี้ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเลยนะครับนั่นก็หมายความว่าโอ้ชาวราศีมังกรนี่เด่นจริงๆเกี่ยวเรื่องของกิจการงานคนตกงานมีเกณฑ์ได้งาน นะครับได้เลื่อนตำแหน่งได้เพิ่มเงินเดือนได้โยกย้ายไปที่ตัวเองถูกอกถูกใจนะครับนะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวราศีมังกรเกี่ยวเรื่องของความสำเร็จแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับมีดาวพระพุธปีนี้เป็นกาลกินีก็เรื่องกิจการงานให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจานะครับนะเขาเรียกว่าอริไปอยู่ในเรือนกรรมะและเป็นแบบดาวพุธเนี่ยเอกสารสัญญาคดโกงไหมเอ่อเอกสารไม่พร้อมไหมเอกสารตกหล่นไหมสัญญาปากเปล่าไหมอันนี้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะพยายามระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของเอกสารสัญญาจะรับปากใครหรือจะทำอะไรยังไง ต้องมั่นใจถ้าไม่มั่นใจก็อย่าไปฟันธงหรืออย่าจะไปอะไรทั้งสิ้น นะครับนะก็พูดแบบแบกรับแบกสู้อะไรประมาณนี้นะจะเร่งให้เดี๋ยวจะรีบทำให้แต่ว่าอย่าไปแบบโอ้โหมันเหมาะได้แน่ๆนะถ้าไม่ได้ผมยอมโดนปรับแน่โอ้อย่าไปพูดอย่างนั้นนะไม่ได้เลยนะพังเลยนะต้องระมัดระวังนะครับด้วยความที่ ดาวพระพุธถ้าเป็นการกินีเนี่ยคุณจะไปรับปากใครไม่ได้เลยเขาเรียกว่าทำดีก็เสมอตัวนะฮะทำไม่ดีก็เข้าเนื้อนะอันนี้ก็ถือว่าต้องระมัดระวังนะถ้าดาวพระพุธคุณเสียนะครับนะอ่ะต่อไปครับผมนะดาวพระพุธนะฮะที่สถิตอยู่ในราศีตุลหนึ่งถึงสิบนะฮะเพชฌฆาตเลิกเลิกตัดสินใจต้องพิจารณาให้ดีนะครับนะตัดสินใจดีก็เฮงไม่ดีก็จะยุ่งนะครับสิบเอ็ด ถึงยี่สิบเจ็ดเสวยเทวีฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์นางพญานะครับอันนี้ก็ถือว่าดีนะนะครับยี่สิบแปดถึงสามสิบก็เสวยเพชฌฆาตฤกษ์อีกแล้วนะเพราะท่านจะมีการเดินหน้าถอยหลังของท่านเนี่ยเขาเรียกว่าภาคองศานะครับจุดที่ต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของกิจการงานนะครับ สัญญาเนี่ยสิบหกถึงสิบเก้านี่ห้ามทำเลยเข้านวางพิษอันนี้ไม่ให้คุณนะถ้าจะทำก็จุดให้คุณจะเป็นในวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ดเข้านวางปุเอกนะฮะถ้าทำทำช่วงนั้นจะดีกว่านะครับอ่ะต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดหนึ่งนะ ดาวอังคารท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษเราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์นะฮะอีภพเรือนหนึ่งนี่เป็นเรือนตัวเองเลยในราศีพิจิก นะครับเราจะเรียกว่าภพลาภะนะฮะที่แปลว่าลาภผลผลประโยชน์โอกาสความโชคดีต่างๆนะครับแน่นอนนะหนึ่งถึงสามสิบนี่อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเลยนะครับนะลาภะก่อนลาภะแปลว่าความโชคดีแปลว่าลาภผลผลประโยชน์ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้เองเกษตรเกษตรแปลว่ามั่นคงถาวรนะครับแสดงว่าดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ยเป็นเกษตรก็เลยส่งผลให้ชาวราศีมังกรมีความโชคดีไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการลงทุนนะครับหรือเป็นเศรษฐีใหม่ในวันหวยออกนะครับหรือ เอ่อมีโชคมีลาภมีอะไรก็ว่ากันไปนะครับจะมีความโชคดีเกิดกับคุณนะอันนี้ก็นะครับยินดีด้วยด้วยเอ่อยินดีด้วยเลยนะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับยิ่งคนไหนเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะครับจะยิ่งเห็นตัวเลขจะยิ่งเห็นความมงคลเกิดขึ้นกับคุณนะอันนี้ก็จะยิ่งดีไปใหญ่นะครับนะเพราะอีภพเรือนหนึ่งมาจากพันธุที่แปลว่าของเก่าติดตัวด้วยพันธสัญญานะครับนะ อ่าพันธุมาอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยบางทีได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับได้โชคจากทะเบียนรถได้โชคจาก อะไรอ่ะบรรพบุรุษนะครับนะหรือฝันแม่นอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าเกิดเป็นเกี่ยวเรื่องของกิจการงานทั่วๆไปไม่ได้หวังพึ่งพวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่าทรัพย์สินจะมีราคานะครับพันธุก็แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์ใช่ไหม นะครับอ่าสำนักงานบางทีคุณขายบ้านขายรถนะฮะหรือเป็นนายหน้าหรือเป็นอะไรก็ว่ากันไปมันมีราคาของคุณมีราคานะครับไม่ว่าจะเป็น เอ่อรถไม่ว่าจะเป็นบ้านนะครับจะซื้อจะขายจะเช่าจะเก็งกำไรอะไรประมาณนี้มันจะมีราคานะครับด้วยความที่ดาวเป็นเกษตรด้วยเนี่ยก็ยิ่งได้ได้ราคานะครับก็ถือว่าจะจะซื้อง่ายขายคล่องนะครับนะที่ยิ่งคนไหนที่เป็นที่สวยๆอะไรเงี้ยก็จะยิ่งมีมูลค่าสำหรับที่แบบบางทีที่ตาบอดที่ไม่มีใครเอาเออมีคนมาติดต่อซื้อก็มีเหมือนกันนะเนี่ยด้วยความที่ว่า ดาวเนี่ยมันมีความโชคดีเกิดขึ้นนะครับนะก็ยินดีด้วยนะฮะก็ลองพิจารณาดูนะครับอ่ะ นะครับดาวพระอังคารที่อยู่ในราศีพิจิกนะหนึ่งถึงสิบแปดนี่ราชาฤกษ์เลยนะครับก็ถือว่าเป็นฤกษ์ฤกษ์คนเกรงใจอ่ะฤกษ์ยิ่งใหญ่นะครับนะก็ทำอะไรมันก็จะราบรื่นหน่อยนะครับสิบเก้าถึงสามสิบเสวยสมโนนะฮะก็เป็นฤกษ์นักบวชนั่นเองฤกษ์ใจดีนะ จุดที่ให้คุณนะฮะจะทำอะไรยังไงช่วงวันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบแปดเป็นนาทีทองคุณนะฮะก็นวังปู่เอกจะทำอะไรก็ทำนะครับนะส่วนที่ต้องระมัดระวังจะเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเข้านวังพิษอันนี้ไม่ดีพยายามหลีกเลี่ยงนะครับอ่ะต่อไปครับผมนะครับดาว พระเกตนะสุดท้ายพระเกตนะครับนะ ดาวพระเกตนะฮะอยู่ในราศี พฤษภนะฮะ ในราศีพฤษภเนี่ยนะครับอยู่แค่หนึ่งถึงแปดเองนะอยู่ในเรือนปุตตะก็จะเป็นเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะนะครับนะแต่ว่าหลังจากนั้นย้ายมาเมษเนี่ยโอเคเลยนะเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เต็มๆเลยนะครับเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนเจ้าที่ที่ทำงานอะไรประมาณนี้ดาวพระเกตเนี่ยที่อยู่ในเรือนของพันธุเนี่ยนะครับหาโอกาสสวดมนต์ไหว้พระอุทิศบุญกุศลให้ญาติพี่น้องวงตระกูลวงศาคณาญาตินะฮะหาโอกาสหน่อยตอนย้ายเข้ามานะ พวงมาลัยสักพวงนึงก็ได้ นะครับไหว้เจ้าที่ที่บ้านนะครับแล้วก็หาโอกาสทำบุญทำสังฆทานนะฮะให้พ่อแม่ญาติพี่น้องวงศาคณะเดี๋ยวคุณจะมีความโชคดีนะครับเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานวิถีชีวิตความเฮงอะไรก็ว่ากันไปนะเพราะดาวพระเกตจะสื่อสารกับสิ่งนี้ได้นะครับหกสิบวันท่านจะย้ายทีนึงนะย้ายมาก็ดูแลท่านหน่อยนะครับนะก็ยิ่งคนไหนปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระก็จะยิ่งเจริญก้าวหน้านะนะครับนะดาวพระอาทิตย์ นะครับ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะก็เรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บหรือสิ่งที่อาจจะต้องกังวลนิดนึงนะครับนะตอนอยู่ในราศีตุลหนึ่งถึงสิบหกนะนะก็เรื่องงานนะครับก็บางคนก็เอ่ออาจจะมีระดับ ผู้ใหญ่นะครับมาเจ้ากี้เจ้าการในวิถีชีวิตหน่อยนะครับบางทีก็มาเบ่งใส่มามีอำนาจใส่มาข่มมาอะไรประมาณเนี้ยนะครับ <laughs> ก็อาจจะทำให้คุณเบื่อเซ็งได้เหมือนกันไม่เป็นไรเราก็ทำตามหน้าที่นั่นแหละนะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดเป็นกาลกินีนี่พยายามเลี่ยงนะถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีเราก็ทำตามหน้าที่ไปนะแต่ถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยพยายามหลบหลีกเลี่ยง นะอยู่ห่างๆนะพยายามอย่าทำอะไรเป็นเป้าสายตานะครับนะเพราะบางทีผู้หลักผู้ใหญ่มัน ก็อาจจะเอ่อคอมเมนต์เราหรืออาจจะไม่ชอบเราก็ได้นะครับก็ต้องระมัดระวังนะฮะเวลาดาวเจ้าเรือนมรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจกัมมะแปลว่างานแต่ด้วยความที่ดาวที่เป็นดาวเกียรตินะถ้าเราไม่ไปกระทบกระทั่งกับคนที่มีอำนาจนะครับเช่นลูกเจ้าของกิจการนะครับเมียน้อยเจ้าของกิจการนะครับหรือกิ๊กเจ้าของกิจการนะเออหรือคนที่ คนที่แบบว่าเป็นเจ้าของกิจการเขาให้ความสำคัญน่ะคุณไม่ไปยุ่งกับเขาอ่ะคุณก็จะได้ไม่มีปัญหานะบางอย่างบางทีเราไม่รู้ไงเป็นเด็กเเออเป็นเด็กฝากเด็กเส้นเด็กอะไรประมาณเนี้ยมากงมากลางเราก็เล่นเต็มที่เลยก็เรียบร้อยเลยใบใบ เขาเรียกโดนโดนใบเหลืองแจ้งเตือนเลยทีเดียวนะฮะนะครับก็ต้องระมัดระวังฮะหูตาต้องกว้างไกลนะครับเพราะอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของเด็กเส้นเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นี่มันต้องนะฮะเราต้องหูตาไวนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกำหนดชะตาชีวิตเราได้อะก็ต้องระมัดระวังนะถ้าไม่เกี่ยวเรื่องนี้ก็เรื่องสุขภาพระมัดระวังหน่อยฮะมรณะกรรมะอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโรคหวัดนะฮะเกี่ยวเรื่องความร้อนอ่ะ นะเรื่องความร้อนเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับนะบางคนก็ถ้าดาวที่เป็นดาวสายตาบางทีก็ สายตาสั้นสายตายาวนะครับนะแว่นหายอะไรเงี้ยนะก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของแสงสว่างนะครับหลอดไฟเสีย นะแผงโซล่าไฟพังอะไรแบตพังอะไรเงี้ยนะก็ก็ระมัดระวังหน่อยนะครับนะอ่ะนะครับตอนอาทิตย์นะฮะที่อยู่ในราศีตุล หนึ่งถึงหกนะฮะเทวีฤกษ์นะฮะก็เป็นฤกษ์นางพญาเนาะเจ็ดถึงสิบหกเสวยเพชฌฆาตฤกษ์เลิกตัดสินใจจุดระมัดระวังก็มีแค่วันที่หนึ่งถึงวันที่สองนั่นเองนะครับนะหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรละนะครับสามถึงหกทำอะไรก็เฮงนะครับนะก็เขาเรียกเข้านวางปู่เอกนะครับนะอ่ะต่อไปครับย้ายละ นะฮะย้ายมาในราศีพิจิกนะครับ ในราศีพิจิกนะครับก็ นะ เอ่อย้ายมาวันที่สิบเจ็ดนะจนถึงสิ้นเดือนเวลาตีสามสามสิบเอ็ดนาที นะสิบเจ็ดถึงสิบเก้าเพชฌฆาตเลิกเลิกตัดสินใจนะยี่สิบถึงสามสิบเสวยราชาเลิกก็จะถูกเบียดเบียนเรื่องลาภผลนะ นะครับก็ระมัดระวังหน่อยเรื่องลาภผลเรื่องผลประโยชน์เรื่องอะไรเงี้ยบางทีก็หมดไปกับการซ่อมของในบ้านหมดไปกับการดูแลคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่อะไรประมาณนี้ระมัดระวังหน่อยมันแปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่นั่นเองนะครับนะนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมท่านใดสนใจจะเรียนนะครับนะก็มีทั้งเบื้องต้นและภาคพยากรณ์ก็แอด ไลน์ได้เลยตามข้างหน้านะครับนะก็ขอให้ทุกท่านนะครับรวยๆเฮงๆปังๆนะฮะผมเกตเก้าฮินดูตลอดสวัสดีครับ